เอาเลยเชิญเลยค่ะ คุณเลจัดการบรรยายไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวไฟจะดับอีก <laughs>
<laughs> ไม่ดับแล้วป้าฝนไม่ตกคนแรงหลายวันแล้ว 3-4 วันแล้ว ก็จะมาพูดเรื่องน้ำท่วมของภาคใต้เนาะ
โอเค
ภาคใต้ก็อ๋อลืมหวัดดีแล้วนิสัยเสียอีกแล้วเราหวัดดีค่ะป้าดอกแก้วป้าชาวไร่ป้าแตงกักพี่ๆทุกคนรัฐแปด ทุกคนทุกท่านรัฐแปดและตั้งแต่รัฐ1ถึงรัฐ10และหน้าซีบอกและทั่วโลกทั่วไทยและข้อความทุกๆข้อความที่เคยให้กำลังใจคุณเลก็ขอขอบพระคุณมากนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องน้ำท่วมของภาคใต้แล้วก็ วันนี้พูดใต้ดีกว่าเนาะไม่ไหวแล้วพูดกลางมันกระเดะยังไงก็ไม่รู้มันเหนื่อย พูดใต้ดีกว่าถนัด ค่อยแปลกันเนาะทุกคน
ได้ดีกว่า
ก็มาพูดถึงเรื่องภาคใต้ที่ฝนตกนะน้ำท่วมแล้วก็น้ำทะเลนู้น แล้วก็เราก็จะไป ทำไมนู้นทำไมตั้งแรก58 ปีก่อนหรือพ.ศ. 05 2505ตั้งแต่ แหลมตะลุพุกโศกนาฏกรรมครั้งนั้นทำลายผู้คนตั้ง12 จังหวัด แล้วก็ตายมาเป็นพันคนและสูญเสีย สาบสูญหายตายจากแล้วก็ ภัยวิบัติครั้งนั้นก็ทำให้ชาวบ้านและประชาชน สูญเสียบ้านทรัพย์สินสมบัติไม่เหลืออะไรเลยในครั้งนั้นเนาะเพราะว่ามันเกิดจากพายุ ที่แหลมทะลุพุกครั้งนั้นก็ผ่านมาก็เกือบจะ60 ปีใช่ไหม ทำให้ผู้คนสูญเสียแต่ก็ทุกคนก็ยังจำได้แล้วก็จังหวัดนครก็สูญเสียเรื่อยมาและโดนน้ำท่วมตลอดมา12 จังหวัดนี้ก็นู่นลากมาตั้งแต่จังหวัดชุมพรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ นครศรี พัทลุงตรังสงขลายะลาปัตตานีนราธิวาส นู่นตั้งแต่ภาคใต้นะคะตั้งแต่ปลายด้ามฝานช่วงนั้นก็โดนอุทกภัยครั้งนั้นสูญเสียสิ้นเนื้อประดาตัวเหลือแต่ผ้าขาวม้านุ่งกันอยู่หมดสิ้นครั้งนั้นประวัติศาสตร์ครั้งนั้นก็ทุกคนก็ ลืมกันไปบ้างแล้วแล้วก็ไม่ลืมตั้งแต่นั้นก็เป็นเรื่องตำนานความเล่าขานที่ก็ร้องเพลงว่า มาฟังเรื่องราวที่พ่อเท้าเล่าให้ฟังจากดินแดนปากนังถึงลังเมืองคอนเศร้า ครั้งนั้นหมดตัวไม่เหลือจริงๆแล้วก็ คนใต้โดนมาทุกขณะโดนมาทุกเรื่องราวโดนทุกอย่างและคนคอนก็ และที่เจ็บมากกว่าเพื่อนก็คือคนจังหวัดนครชุมพรสุราษฎร์ธานีสงขลา จากคลื่นสมัยก่อน60 ปีก่อนใช่ไหม60 ปีก่อนตั้งแต่ก่อนพ.ศ. 2505 ทะเล ฝั่งอ่าวไทยอย่างเช่นจังหวัดนครศรีทะเลลึกมากแล้วก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรทางทะเลที่ว่า หากินอย่างไรก็ไม่หมดแต่พอหลังจากโดน แลนตะลุมพุกคลื่นลูกนั้นใช่ไหมคะก็โดนทำลายแล้วก็น้ำทะเลมันก็ ชะดินหรือทรายลงไปทะเลใช่ไหมคะทำให้น้ำทะเล ตื้นและหนุนขึ้นมาแล้วก็ชาวบ้านแลนตะลุมพุกณปัจจุบันนี้เขาก็มีปัญหาและเดือดร้อนเรื่องที่อยู่ทำกินมากทำไมถึงเดือดร้อนที่อยู่ทำกินชาวแลนตะลุมพุกจังหวัดนครศรีธรรมราชหรืออำเภอปากพนังเพราะว่า น้ำทะเลมันได้หนุนขึ้นมา เพราะว่าปกติน้ำทะเลของที่นั่นแหลมตะลุมพุกมันจะลึกใช่ไหมแต่หลังเกิดจากคลื่นโศกนาฏกรรมครั้งนั้นก็ชะดินลงไปแล้วก็มันทำให้ตื้นตื้นก็คราวนี้มันก็เป็นคลื่นซัดเข้ามาซัดเข้ามาซัดเข้ามาจนชาวบ้านก็ร่นขึ้นร่นขึ้นร่นขึ้นอันผลสุดท้ายเขาก็ไม่มีที่อยู่ที่กินที่ทำมาหากินหรือที่ปลูกบ้านเขาจะเดือดร้อนมาตั้งแต่นู่นตั้งแต่ปีพ.ศ. 2505แล้วคลื่นณวันนี้และยังมีอยู่วันนี้ก็ คลื่น ทุกปีมันจะกลืนกินพื้นที่ของชาวบ้านปีละ5 เมตรฝ่า5 เมตรฝ่า5 เมตรฝ่าทุกปีและหลังอย่างนี้มันจะเหลือที่ให้ประชาชนได้อยู่อาศัยอีกหรือคะและอีกต่อไป หากจะให้ลูกหลานเดินเล่นน้ำทะเลก็จะไม่มีเพราะปัญหาอะไรไม่เคยได้ มีใครองค์กรไหนหน่วยรัฐไหนใครหน้าไหนหรือไอ้บอร์ดหรือไอ้ภูมิพลไอ้รออัปรีอะไรก็ไม่เคยลงมาจัดการ แล้วก็ครั้งนั้นครั้งสูญเสียในครั้งนั้น รัฐบาลพ.ศ. 2505นี้รัฐบาล รัฐประหารของยุคอะไรไม่รู้มาพูดกับชาวบ้าน ว่าให้ชาวบ้านน่ะ อยู่และทำตัวอย่างเช่นปลาหมอ ให้ดิ้นและกระเสือกกระสนริ้นรนหากินเอาเองและช่วยตัวเองเพราะรัฐบาลไม่ได้มี งบประมาณมากที่จะมาช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนและเกิดอุทกภัยในครั้งนั้น12จังหวัดสูญเสียไปตั้ง กี่พันล้านแล้วก็ไอ้บอร์ดมันก็ลงมาช่วยรับบริจาครับเงินบริจาคได้3 ล้านช่วงนั้นเดี๋ยวจะถึงชาวบ้านอ่ะคนละกี่บาทก็ไม่ทราบนะแต่ก็กับคำพูดที่รัฐบาลชุดนั้นบอกให้ชาวบ้านที่หมดสิ้นเนื้อประดาตัวให้ดิ้นรนและช่วยตัวเองกระเสือกกระสนอย่างเช่นปลาหมูที่มันเกยตื้นน่ะใช้ชีวิตอย่างไรเพื่อช่วยตัวมันให้อยู่รอดนี่คือคำพูดจากรัฐบาลในครั้งนั้นผ่านมาประมาณ58 ปี แล้วก็ชาวบ้านก็โดนมาตลอดและที่แย่ที่สุดถ้ามีพายุหรือน้ำท่วมเนี่ยเพราะพื้นที่ของจังหวัดน่ะมันต่ำแล้วน้ำอ่ะทะเลมันหนุนและน้ำป่าไหลหลากและน้ำเขื่อนที่มันเก็บกักเอาไว้ นี่คือการกระทำของการห่วยแตกของไอ้บอร์ดและสิ้นคิดของ รัฐบาลและการกระทำของชุดก่อนนู่นที่มันทำให้ประชาชนทั้งภาคใต้ เกือบ14จังหวัดนี้โดนหมด ที่ไม่โดนก็คือกระบี่ก็โดนแต่โดนน้อยแต่ที่สูงที่สุดก็คือจังหวัดระนองแต่จังหวัดระนองอ่ะเขาก็มี วิกฤตของเขาก็คือในตำนานก็คือฝนแปดแดดสี่เขาก็อยู่ที่สูงแต่ถ้าอยู่ที่ตื้นเขาก็ คนที่อยู่ที่ลุ่มเขาก็ยังโดนน้ำท่วมอยู่บ้างเล็กน้อยจังหวัดพังงาก็โดนบ้างเล็กน้อยจังหวัดกระบี่ก็โดนบ้างเล็กน้อยแต่กระบี่ก็เคยอ่วมเหมือนกันจากสึนามิสมัยก่อน พอหลังจากพ.ศ. 05หลังจากนั้นไปใช่ไหมแล้วก็ หยุดไปแล้วก็มาอีกเมื่อ20ปีก่อนก็คือพายุไต้ฝุ่นเกที่จังหวัดพัทลุง จังหวัด ชุมพรใช่ไหมคะก็ชุมพรช่วงนั้นก็หมดสิ้นเนื้อประดาตัวเหมือนกัน2จังหวัดก็คือจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และจังหวัดชุมพรจาก พายุไต้ฝุ่นเกก็ทำลายชาวบ้านไปสูญหายสิ้นเนื้อประดาตัวตายหาตายกันไปตั้งเท่าไหร่มีรัฐบาลช่วยได้เต็มที่ไหมถ้าชาวบ้านบริจาคมาเงินกี่บาทกี่สลึงที่จะถึงชาวบ้านที่จะได้กิน นี้เห็นได้ชัดจาก โศกนาฏกรรมช่วงที่สึนามิใช่ไหมมันจะมีองค์กรหนึ่งทุกประเทศต่างประเทศที่ว่าเคยมาท่องเที่ยวและมีเพื่อนฝูงที่อยู่จังหวัดกระบี่นี่คุณเลก็เคยได้ยินกับตัวเองและได้เจอกับเพื่อนฝูงใช่ไหมสมัยก่อนพอหลังไต้ฝุ่นเกก็ห่างไปตั้งหลายสิบปีและมาเรื่องสึนามิที่หลายจังหวัดโดนใช่ไหมคะแล้วก็จากการบริจาคของต่างประเทศที่ช่วยมากับองค์กรทางรัฐบาลหรือหน่วยกลางที่รองรับเพื่อจะมาแจกจ่ายให้กับชาวบ้านแต่จริงๆแล้วที่รัฐบาลหรือหน่วยกลางที่รับบริจาคจากทุกหน่วยทุกองค์กรจากนานาประเทศจะถึงชาวบ้านจริงหรือไม่ ถึงเล็กน้อยเพราะว่ามันกักเอาไว้มาให้ประชาชนเล็กน้อยให้แบบ ของอะไรที่ดีๆที่เขาให้มาที่คัดเกรดเอมาไม่ถึงหรอกมีแต่ปลากระป๋องเน่าข้าวสารก็แข็งแดกไม่ได้มาม่าก็หมดอายุมันทำมากับคนที่โดนอุทกภัยครั้งนั้นแล้วก็ทางองค์กรต่างประเทศน่ะเขาก็โทรมาถามเพื่อนว่าเนี่ยเขาอ่ะช่วยไปแล้วตั้งเป็นล้านล้านประเทศหนึ่งใช่ไหมเขาช่วยมา เพื่อนก็เลยถามว่าเอาช่วยมาทางไหนฉันไม่ได้รับเลยเพราะฉันไม่มีเอกสารอะไรเพราะว่าบ้านและเรือฉันพังหมด ทางต่างประเทศก็บอกว่าเอาฉันก็ส่งไปทางรัฐบาลของยูให้ อยู่ยังไม่ได้รับเลยฉันส่งไปถ้าเป็นเลขเงินไทยได้ล้าน2 ล้านเลยนะอยู่ตั้งตัวได้ใหม่ได้บ้านพักได้เรือใหม่คืนเพื่อนก็บอกอ๋อไม่ได้ก็เลยไปร้องเรียนจากรัฐบาลว่าต่างประเทศนะเขาส่งเสียมาอย่างนี้เขาบอกว่าให้มาค่ะแต่เรายังต้องรวบรวมทางรัฐบาลชุดนั้นใช่ไหมคะให้มาค่ะต่างประเทศก็ให้มาเป็นพันพันล้านค่ะแต่เราไปแจกจ่ายให้ประชาชนได้ไม่ได้หรอกค่ะช่วงนี้เพราะเราต้องมารวบรวมได้แจกจ่ายกันเป็นละคนละคนแต่ตอนนี้ดำเนินการอยู่ค่ะยังไม่เสร็จสิ้นให้ผู้ถูกอุทกภัยทางสึนามิรอก่อนนะคะทางเรารวบรวมเสร็จสิ้นสำนวนเมื่อไหร่เราจะแจกจ่ายให้กับประชาชนเองค่ะรอไปชาติหน้านะคะที่ได้มาฉันเอาไปแดกก่อนค่ะ เพื่อนก็เลยบอกหลังจากนั้นต่างประเทศก็เลยมาช่วยเองส่งมาด้วยตัวต่อตัวอะไรก็แล้วแต่ถ้าผ่านทางรัฐบาลหรือเจ้ามันไม่ให้ชาวบ้านมันแตกเลือดหรอกเพราะว่ามันไม่ให้ชาวบ้านกินดีอยู่ดีอยู่แล้วมันให้ชาวบ้านตายหาเหลือแต่ผ้าขาวม้านุ่งเดินกระโตงกระเตงอยู่อย่างนั้นเลยนั่นคือความสะใจของเจ้า และพวกชาวบ้านนี่กี่ยุคกี่สมัยมันก็เจอแต่ความเดือดร้อนพินาศล่มจมมันเจอแต่กี่ครั้งกี่ครั้งชาวบ้านก็ไม่เคยถอนใจเจอกี่ครั้งกี่ครั้งก็อยู่ในทำนองที่ว่าฉันทนได้ นี่คือจากชาวบ้านแล้วมาคราวนี้ก็ยังค่ะทางเจ้าไม่มีถุงพระราชทานนะคะก็มีชาวบ้านที่ช่วยกันหลั่งไหลน้ำใจที่บริจาคกันไปหน่วยรัฐที่ระดมคนกันพวกข้าราชการหน่วยงานต่างๆก็ให้เข้าไประดมเพราะว่าณวันนี้ชาวนครหรือหลายๆจังหวัดตั้งแต่ยะลาปัตตานีนราธิวาสที่โดนน้ำท่วมสมัยก่อนเขาก็ยังขับรถกันอยู่ใช่ไหมคะแต่ตอนนี้เปลี่ยนจากขับรถก็มาขับเรือค่ะเพราะบ้านน้ำท่วมแล้วสมัยก่อนตอนที่บ้านยังไม่น้ำท่วมใช่ไหมคะก็หุงหาอาหารกินกันอยู่ในบ้านแต่ขณะท่วมน้ำท่วมเราต้องไปยืนและไปนอนตีลังกาอยู่บนหลังคาบ้านนะคะที่บ้านที่ยังไม่ท่วมนะคะก็ยังเหลือหลังคาอยู่แต่บ้านหลังไหนที่โดนน้ำท่วมก็ ยอมรับชะตากรรมนะคะว่าหมดในขณะที่ว่าไม่มีอาชีพอะไรทำไม่มีรายได้อะไรทำ โดนวิกฤตอย่างนี้คุณเด้อ แทบจะมีลมหายใจกันอยู่หรือไม่ฮะถึงพวกที่มีพืชสวนไร่นาคุณก็อย่าหวังให้ดีใจมันไม่มีพืชผลผลิตให้คุณกอบโกยหรอกค่ะช่วงนี้มีแต่ตายกับตายตายตายอย่างเดียวค่ะชาวบ้านภาคใต้นี่ตั้งแต่14จังหวัดนะคะ ยอมรับชะตากรรมเถอะค่ะว่าชีวิตมันมีแต่หนัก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 ถ้าตราบใดยังอยู่ในระบบเดิมระบบของไอ้ภูมิพลเฮี้ยเฮี้ยคนจังไรมันเข้ามาครอบครองประเทศไทยมันไม่เคยทำอะไรให้กับประชาชนเจอแต่สิ่งดีๆรับผลประโยชน์หรอกไม่ค่ะมีแต่ขี้ ขี้หมาแห้งขี้หมูราขี้หมาแห้งมาโยนมาให้ชาวบ้านชาวบ้านก็รับเคราะห์กรรมไปเถอะค่ะแต่ก็ยังทำได้ทนได้ไม่เป็นไร เย็ดแม่สิ่งดีๆให้ภูมิพลมันออกไปแล้วทำแต่ความระยำทุ่มเทไว้ให้กี่ครั้งกี่ครั้งพวกชาวบ้านไม่เคยมีปากมีเสียงมีแต่ทนรับชะตากรรมต่อมาและหลายๆเหตุการณ์ความชิบหายที่น่าย่อยยับมาชาวบ้านยอมรับโชคชะตาเรื่อยมาสูญเสียกี่ครั้งสูญสิ้นกี่ครั้งไม่เหลืออะไรกี่ครั้งญาติพี่น้องคนข้างบ้านคนรักตายหาก็ไม่เป็นไรทนได้ยอมรับชะตากรรมทั้งที่เมื่อรัฐบาลรัฐประหารครั้งนู้นไม่รู้ตัวไหนพูดมา ไอ้นี้ให้ชาวบ้านทุกคนที่สูญเสียในครั้งนี้ มีพูดในพ.ศ. 05นะคะก็58 ปีแล้วรัฐบาลนายกคนนั้น บอกว่าให้ชาวบ้านอย่าโทษ ทางหลวงให้โทษว่าเป็นโชคชะตาเป็นเคราะห์กรรมแล้วก็ให้ชาวบ้านต้องยอมรับชะตาชีวิตแล้วก็ให้ประชาชนลุกมาดิ้นรนอีกไอ้เหี้ยมันพูดมาได้ยังไงกูเสียดายมากตอนนั้นกูยังไม่เกิดถ้าพูดอย่างนั้นกูจะเอาผ้าอนามัยเพี้ยงหน้ามันเลยแม่กูเสื้อผ้าจะใส่ก็ไม่มีชาวบ้านยากจนไม่เหลืออะไรหมู่บ้านตะลุมพุกนะคะ โดนคลื่น4 เมตรครึ่งกวาดเกลี้ยงไม่เหลืออะไร กลืนกินคนทั้งหมู่บ้านหมดทั้งหมู่บ้านแล้วตาย12 จังหวัดตายเป็นพันน่ะแม้มันยังมีหน้ามาพูดกับประชาชนอีกเลยว่าให้ประชาชนคิดเสียว่าเหมือนปลาโมไอ้เหี้ยแม่มึงยุคนั้นนะเสียดายกูเกิดช้าไป ระยำมากแต่นายกรุ่นนั้นก็คงจะตายหาที่ไหนก็ไม่รู้ไปแล้วตายไปกาลเวลาแล้วแหละเพราะความระยำที่มันทำให้กับชาวบ้านครั้งนั้นชาวบ้านก็ลุกขึ้นมาต่อสู้และยืนด้วยลำแข้งลำขาใช้เวลาจนมาถึงบัดนี้และชาวนครก็หมดแล้วหมดอีกโดนแล้วโดนอีกกูไม่เห็นใครจะแก้ไขอะไรเลยวันมาก็ผ่านไปรุ่งปีก็ผ่านไปรุ่งปีก็ผ่านไปรุ่งปีก็ผ่านไปไม่มีปรับปรุงท่อน้ำเดินสายน้ำแนวทางอะไรแก้ไขยังไงระบายน้ำยังไงขุดเขื่อนขุดไว้ทำเชี่ยอะไรไม่เข้าใจ ขุดไว้ขังน้ำได้ให้มันน้ำท้นทะลักเข้ามาผสมกับน้ำป่าน้ำเขื่อนที่สะสมและน้ำทะเลที่หนุนขึ้นมาใช่ไหมและหนุนน้ำทะเลแต่ละปีมันหนุนขึ้นมาตั้ง5 เมตรฝ่ากินพื้นที่ของชาวบ้านไปตั้งเท่าไหร่ชาวบ้านมีที่อยู่ที่กินไหมตอนนี้ไม่มี นี้ ชาวบ้านตะลุมพุกไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรเลยค่ะพอคลื่นซัดขึ้นมาคลื่นลมก็มาคนไหนโชคดีก็ขยับขยายขึ้นไปหน่อยตอนนี้ถอยรุ่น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 จนไม่มีที่จะปลูกบ้านไม่มีที่จะทำมาหากินเพราะในช่วงหน้ามรสุมคลื่นลมมันอยู่ไม่ได้ มันหนักและมันแรงมันทำลายบ้านเรือนและผู้คนไปมากมายตั้งเท่าไหร่นี่พูดถึงชาวบ้านเด็กก็เคยออกมาเรียกร้องไหมชาวบ้านคนที่ไม่รู้ไม่เห็นนะเคยรับรู้ไหมไม่รู้ว่าชาวบ้านที่อยู่ริมเลอ่ะเขาโดนอะไรบ้างเขาโดนวิกฤตอะไรมั่งเขามีสิทธิ์ไปเรียกร้ององค์กรไหนมั่งไม่เลยร้องเรียนไปทางรัฐบาลเหรอเอาขอโทษครับรัฐบาลยังไม่มีโครงการจะสร้างโครงการนี้ก่อนให้ผมร้องเรียนไปทางองค์กรก่อนนะครับและเมื่อไหร่อ่ะก็ดีนะที่มันไม่ตอบว่าคุณกลับไปแล้วไปรอชาติหน้าให้คุณตายไปก่อนรุ่นลูกคุณหลานคุณก็ไม่ได้ปรับปรุงอะไรไม่ได้แก้ไขอะไรณวันนี้ไม่ว่าจังหวัดไหนที่อยู่ริมทะเลหรือริมน้ำไม่ว่าคนกระบี่เหมือนที่เกาะลันตา มีที่อยู่ไหมไม่มี หลวงหรือรัฐบาลเก่าๆอ่ะเคยทำให้ชาวบ้านไหมไม่มีที่ชาวบ้านได้มีโครงการไม่ว่าที่ระนองใช่ไหม เขาหลากหรือว่าที่ เกาะลันตาที่ชาวบ้านหรือที่เกาะพีพีที่ชาวบ้านมีที่อยู่มีบ้านพักโครงการอะไรรู้ไหมคะของต่างประเทศช่วยสนับสนุนแต่ก็ไม่ได้เอางบมันผ่านรัฐก็ผ่านชาวบ้านเลยเหมือนฉันเดือดร้อนฉันไม่ได้ไปยื่นเรื่องกับรัฐเพราะถ้าไปยื่นเรื่องกับรัฐของเมืองไทยคุณรอไปชาติหน้าคุณตายโหงก่อนคุณก็ไม่มีสิทธิ์ได้รับหรอกค่ะก็เลยร้องเรียนไปต่างประเทศต่างประเทศเขาก็เลยรู้แก้วเขาบอกว่าถ้าส่งไปทางรัฐบาลรับรองชาวบ้านตายหมด เขาก็เลยบินมาช่วยเหลือตัวเองช่วยชาวบ้านเองตัวต่อตัวซื้อเรือให้ปลูกบ้านให้เป็นหมู่บ้านเป็นโครงการก็ถามรัฐบาลว่าตรงไหนที่จะแบ่งที่อยู่อาศัยให้กับชาวบ้านที่เดือดร้อนนี้ได้บ้างให้จัดสรรมาได้ไหมไม่ต้องผ่านโครงการเขาจะปลูกบ้านให้กับชาวบ้านเอง ไม่ว่าบ้านบางเค็มระนองหรือเกาะลันตาหรือที่ตรงไหนที่ว่าโดนน้ำในครั้งนั้นใช่ไหมคะ ก็นี่คือต่างประเทศช่วยให้ตัวต่อตัวเพราะเขาถือว่ายื่นเรื่องมาให้กับทางรัฐบาลชาวบ้านไม่เคยได้รับไม่เคยได้กินไม่เคยได้แตกเลือดคนกลางเอาไปแดกหมด ชาวบ้านก็รับแต่ขี้เต็มๆไม่เคยได้อะไรขึ้นมาไม่เคยให้ไม่เคยทำไม่เคยช่วยเหลือไม่เคยอะไรมีแต่ตอกย้ำทำลาย มันเอาส่วนไหนคิดว่าระบบไอ้ภูมิพลมึงเคยมาขุดน้องมึงเคยมาโครงกับมึงมาแลโครงการต่างๆนานาที่ชาวบ้านมันเดือดร้อนไหมตอนโดนสึนามิมึงก็ไม่เคยมา มันไม่เคยมาว่าชาวบ้านจะอยู่ยังไงมีชีวิตเหลือยังไงมีอะไรพังไหมไม่มี มันไม่มาโอ้ยกู ที่คนที่มาที่เดินเรื่องอยู่หรือรู้เรื่องดีก็คือคนต่างประเทศทั่วโลกที่เขาช่วยก็คือเขาเคยมาเที่ยวแล้วเขาเคยมาชอบคนที่นี่แล้วก็เขาก็ดีด้วยการมีมิตรภาพต่อ ดีๆต่อกันเขาก็เลยช่วยเหลือและหยิบยื่นให้นิดหน่อย แต่มันเป็นหน้าที่ของคนต่างประเทศเหรอที่จะช่วยเหลือประชาชนคนไทยฮะทำไมเจ้าคุณอ่ะ คิงของคุณอ่ะทำไมรวยจะตายทำไมไม่มาช่วยประชากรและทำไมเขานิ่งเฉยไม่มาดูแลทั้งที่ชาวบ้านของคุณอ่ะเหลือแต่ตัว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 กับผ้าขาวม้า ทำไมนี่ตอนนี้มันก็ตายห่าไปทั้งตระกูลไปแล้วตระกูลภูมิพลตอนนี้ก็ชาวบ้านก็โดนทุกขภัยก็ต้องยอมรับตัวเองไปว่า ถ้าน้ำแล้งก็คงจะทำอะไรดีขึ้น น้ำแล้งก็จะล้างของเก่าที่ใช้ได้หรือไม่ได้ก็ทิ้งไปแล้วก็เริ่มใหม่หาข้าวมากินใหม่หาข้าวมาหุงใหม่ซื้อเตาเมื่อแก๊สมันพังก็ใช้เตาถ่านแทนแล้วก็สร้างเนื้อสร้างตัวใหม่ต้องใช้ คำสุภาษิตและพังเพยที่ไอ้นายกรัฐบาลรุ่นรัฐประหารรุ่นปี05นู่นที่บอกว่าให้ประชาชนช่วยตัวเองอย่างเช่นปลาหมอนะให้ดิ้นรน จะกระเสือกกระสนและจะไม่ดิ้นไม่สิ้นใจตายแต่ถ้าปลาหมอไม่ดิ้นคราวใดนั่นคือตายนี่คือความหมายของมันนี่รัฐบาลชุดก่อนเก่าๆพูดเอาไว้คนเก่าๆแก่ๆเขาที่ยังจำได้เขาก็ตะลึงเหมือนกันว่าทำไมมันเหี้ยได้ขนาดนั้นและเขาก็รู้อีกนะว่าการกระทำของเจ้าไม่เคยให้อะไรกับประชาชน ชาวปากนางชาวหัวไทรและชาวนครศรีธรรมราชทั้งจังหวัดน่ะถ้ามันดีจริงมันทำเพื่อประชาชนจริงหรือที่มันบอกว่ามันจะครองราชย์ด้วยความยุติธรรมและเมตตาธรรมและทำเพื่อประชาราษฎร์เหี้ยกูไม่เคยเห็นมึงสักข้อหนึ่งเลยที่มึงจะทำให้ประชาราษฎร์กูอายุจะนี่แล้ว ผมกูสองสีแล้วกูได้รับอะไรจากมึงมั่งตอนเด็กๆกูก็โจรไปโรงเรียน ใส่กางเกงในยาง ลมอ่อนไปความหมายลมอ่อนก็คือยางยืดกูก็ต้องผูกหนังสติ๊กไปมึงไม่เห็นบริจาคอะไรกูเลยฮะอดมั่งกินมั่งกูก็ต้องเดินตีนเปล่าไปโรงเรียน แล้วมาวันนี้กูก็อายุเกือบจะ50แล้วกูก็ไม่เห็นอะไรเลยจนมันตายล่มจมไปทั้งตระกูลแล้วและสิ่งที่มันทำก็คือความระยำระยำระยำสิ่งระยำอะไรที่มันทำได้มันทำหมด ทำมันไม่อายมนุษย์ไม่อายชาวโลกขนาดไปขโมยเพชรซาอุมันยังทำเนี่ยมันยังอยากได้เลยแค่เล็กๆน้อยๆเพชรซาอุต้นตระกูลเขามันยังอยากจะได้กูคนจนอย่างนี้กูไม่มีกินกูยังไม่นึกอยากจะได้ของเขาเลย ฮะโอ้โห พูดแล้วมันไม่ เลยนะชาวบ้านวันนี้นะลำบากน้ำลอยคออยู่ในน้ำออกไปไหนไม่ได้คนแก่แล้วบางบ้านนะวันนี้นะคะจังหวัดนคร บางบ้านไม่มีอาหารการกินที่จะ ตุนเอาไว้เพราะก็ซื้อมามื้อต่อมื้อเพราะเขาไม่มีตังค์ซื้อมากักเก็บเอาไว้ และประตูบ้านก็เปิดไม่ได้น้ำมันท่วมที่นอนที่กิน ผ้ากางเกงในผ้าขาวม้าผ้าถุงยังลอยน้ำไปหมดนี่คือชาวบ้านนะวันนี้และฉันก็หวังว่าคงจะเป็น รุ่นสุดท้าย กว่าเราจะเปลี่ยนแปลงเป็นสหพันธรัฐให้ชาวบ้านทุกคนที่จนยากยากไร้ไม่มีกินเหลือแต่ผ้าขาวม้าก็ให้คุณอดทนไว้ก่อนนะคะการเปลี่ยนแปลงของเราจะเกิดขึ้นภายในเร็ววันนี้ตอนนี้เราก็มาถึงโค้งสุดท้ายแต่ก็ต้องรอใจเย็นๆผ่านมา ยากไร้มาตั้งหลายสิบปีตั้ง60-70 ปีคุณทนมาได้คุณทนแค่โค้งสุดท้ายไม่ได้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงค่ะคืนไมค์กับพี่ดอกแก้วสวัสดีค่ะ